วิธีการลดไขมันแบบง่ายๆที่หลายๆคนมักมองข้ามนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จากของผมเองเลยนะครับที่เคยประสบพบเจอกับตัวเองนะว่าโอ้ถ้าเกิดมันทำอย่างนี้ได้นะผมทำไปตั้งนานแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือไม่เล่น weight training ครับเน้นแต่ cardio อย่างเดียวนะครับการ cardio อาจจะเป็นวิธีการลดไขมันได้ดีนะครับแต่พอเรา cardio มาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับเราจะผอมได้จุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถไปต่อได้ เราจะไม่สามารถมีหุ่นที่ lean ได้ หุ่นที่ lean เนี่ยมันจะมาจากการที่เราเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วกล้ามเนื้อที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะมีการดึงไขมันส่วนเกินเนี่ยออกไปใช้นะครับดังนั้นสิ่งเราจะต้องทำก็คือเราต้องเล่น weight training ควบคู่กับการ cardio อันนี้จะดีที่สุดนะครับอย่างที่สองเลยก็คือการนับแคลอรี่หลายคนตกม้าตายกับการนับแคลอรี่ที่มัวแต่นับแคลอรี่อย่างเดียว แล้วพยายามที่จะกินน้อยๆแต่สังเกตไหมครับว่าคนที่กินน้อยๆเนี่ยยิ่งกินน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งไม่ผอมไขมันมันไม่ lean เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการนับแคลอรี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะดูเพียงแค่แคลอรี่อย่างเดียวเราจะต้องดูเรื่องราวของสารอาหารด้วย การนับแคลอรี่ที่ถูกก็คือเราจะต้องแปลเป็นสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ก่อน ว่าเราจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันดีเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่วิตามินและและเกลือแร่เท่าไหร่ และมันเหลือช่องว่างเนี่ยเท่าไหร่ไอช่องว่างที่มันเหลือเนี่ยก็คือให้เราไม่กินแบบเละเทะอะแต่คนที่รับแคลอรี่ส่วนใหญ่แล้วตกม้าตายก็คือกินแบบเละเทะไงแล้วมัวแต่ไปบริหารแคลอรี่แต่สุดท้ายแล้วสารอาหารมันไม่ครบนะครับอันนี้ไม่ถูกเลยนะครับอย่างที่สามเลยก็คือนะครับ cardio ตอนท้องว่างอันนี้ดีที่สุดเลยนะครับตื่นเช้ามานะเราอาจจะดื่มเพียงแค่น้ำเปล่าหรือยังดื่มกาแฟก็ได้นะแล้วเราก็ไป cardio เลยมันมีงานวิจัยระบุเอาไว้แล้วนะครับว่าถ้าเราอยากจะดึงไขมันส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้ได้ดีนะเราควรจะ cardio ตอนท้องว่าง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีความสามารถในการออกกำลังกายที่ดีอยู่แล้ว และมีความสามารถในการคุมอาหารที่ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้จะไม่มีผลเลย แต่ถ้าใครอยากได้เทคนิคนะในการดึงไขมันส่วนเกินเนี่ยลองดูครับ cardio ตอนท้องว่างเนี่ยอันเนี้ยช่วยได้เยอะ และอย่างที่สี่เลยก็คือการเดินชันนะครับ หลายคนมองข้ามเรื่องการเดินนะครับ แต่หารู้ไหมว่าการเดินเนี่ยเป็นการใช้ไขมันได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าการเดินในชีวิตประจำวันของเราเองเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไป แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเดินให้ได้อยู่ในโซนสองและ lean ไขมันได้ดีมากๆ ลองเดินชันดูครับ แล้วเราจะรู้ว่าหุ่นเราจะ lean แล้วลดไขมันได้ดีมากๆ